โอ้ย เข้าได้บ่ล่ะ คนคือหลายแท้
ไม่ต้องไปโชว์เลยนะคุณ เทรนเนอร์เขาจะไปโชว์แล้วค่ะคุณขา
ไปค่ะ ดูสเต็ปแรกก่อนเลยนะคะ ก่อนจะไปชมสเต็ปสุดท้าย ไป
ไปบ่ได้
โชว์ค่ะ
เข้าบ่ได้แล้ว เต็มแล้ว
โบกมือทักทาย say hi กันได้อีกรอบหนึ่งค่ะ ขอเสียงแบบดังๆ หน่อยค่ะ Take seat, please. We want anyone to see the show. What happened?
ไม่เป็นไร ประตูยังไม่เปิด
Okay, let's go.
ไม่ก็สี่ชิงค่ะล่ะ Surf Skate Show. Let's go.
Wow, fantastic. Fantastic show. Okay. To be continue, everyone.
Wow.
Hello, girl. This is Thunder Show. Could you please?
Okay, let's go.
Take seat, please.
Show.
Water ski show.
ว้าว สุดยอดมากคุณขา แล้วก็มาชมกันต่อเลยดีกว่ากับอีกหนึ่ง section ค่ะ And the next show is more difficult. Keep your eye on this section.
ชิงเจ้าเซียงชิงเจ้าซีเนีย Stand by your camera again. Get ready.
Yay.
เตรียมเลยค่ะ กล้องถ่ายรูปให้พร้อมเลย 7 เมตรครึ่งค่ะ ดำลงไปแล้ว One, two,
three. Extravaganza.
Extravaganza.
Yes, ladies and gentlemen, are you happy? No, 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 one more time. Are you happy? If you're happy, please give a big hand. Thank you. Thank you for your support. Thank you.
Thank you.
ครับผม
To be continue.
Yes.
ส่งไปหาท่านผู้ชมทางด้านหน้า เด็กๆจ๋า เสียงกรี๊ดดังๆ ต้อนรับกันทางด้านหน้าค่ะ Hello, sir. Guys, your mom is here. If you would like to see the show, take seat, please. Take seat, sit down, please. Thank you for your cooperation.
อันนี้ที่เรามาสายพันธุ์ใหญ่นะคะ ที่เป็นทางประตูสต็อกเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาประจำที่ก่อน แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาฝากผู้มีเกียรติทั้งตัวสายกันค่ะ
โอเค มาเลย มามามา ยังไม่อยากบอก บอกไปดีกว่า ตอนนี้ 3 นาที โอเค ค่ะ They have something to tell you. They wish you happy birthday and see you again.
看完表演后，这个只要不是钱ค่ะ 海狮表演时间是下午2点30分，
过了。
拍照。要跟海狮拍照吗？各位，到舞台前面来了，你买票，你买票一张票一个人可以跟海狮表演拍照。
对，
สำหรับท่านผู้มีเกียรติที่มีบัตรถ่ายรูปกับน้องโลมานะ นั่งรออยู่
Yeah, okay. Yes, yes, yes. How many tickets?
ไป ออกไปทางนี้
ออกเลยใช่ไหม
ออกเลย บ่ไหวแล้ว ฮ้อน คนหลายหายใจบ่ออก กำลังจะเบิ่งปลาโลมากระโดดนะ
เขาตำเอาติ
โอ้ย หลาย
ตำทั้งหลัง
ส่วนมากก็น่าจะ 90% เนาะ 95 เลยว่าได้นะ ต่างประเทศ ว่าแม่นบุญบั้งไฟครับ คนหลายอีหลีมื้อนี้ ทัวร์จากต่างประเทศครับ
ไม่อยากคิดว่าถ้าเป็นวันแม่อะ
เอา มันแม่นทางนี้บ่ล่ะ หลงทางแล้วครับ
มันต้องได้เวลาของข้าวเหนียวส้มตำแล้ว
เอา เพิ่นจำได้อยู่
เราจะยังไปใช้
ถ่ายรูปได้ครับ ถ่ายรูปได้ มาถ่ายรูปบ่ ถ่ายรูปบ่ อิงมาถ่ายรูปกับเพิ่นนะ นี่ครับ มื้อนี้เจอแล้ว FC แฟนคลับครับ ส่วนมากจะเป็นต่างประเทศ กำลังเจอ หมอนถ่ายรูปนะ มาจากโรงเรียนไหนนะครับ
ขอถ่ายด้วยสิ ส่งให้ด้วยนะ เห็นไหม เราบอกแล้วว่าใช่พี่อุ๋งอิ๋ง เราบอกแล้ว ตัวจริงสวย
มาจากโรงเรียนไหนครับ
คลองต้นไทรค่ะ
คลองต้นไทร คลองต้นไทรอยู่ไหน
ทวีครับ
ทวีพัฒนา อ๋อ เอา เพิ่นอยู่ในกรุงเทพฯ เพิ่นก็ฮู้จักอยู่เนาะ โรงเรียนในกรุงเทพฯ เด้เมื่อกี้นี่ คลองต้นไทรทวีวัฒนา ขนาดเพิ่นเบิ่งหมอลำบ่เป็นเลยน่ะ เพิ่นคือฮู้จัก เพิ่นจำได้พร้อม นึกว่าโรงเรียนจากต่างจังหวัดเด้ โรงเรียนในกรุงเทพฯ เด้เมื่อกี้ แต่ว่าเพิ่นก็จำได้ เพิ่นสงสัยอยู่เด้ทีแรก เพิ่นแนมนะ เพิ่นก็สงสัยนะ เนี่ย ท่านเซอร์ <laughs> ท่านเซอร์ เซอร์อเล็ก เฟอร์กูสัน
แอฟริกา
เซอร์อเล็ก เฟอร์กูสัน โอ้ นี่เม่น
ออกมาอยู่นอกกรงแล้วลูก พระเอก
อุ้ย
สัมภาระ
อันนี้เม่นครับ แต่เมื่อกี้นี่ก็บ่น่าเชื่อเลยเนาะ เพิ่นเป็นเด็กน้อยในกรุงเทพฯเนาะ โรงเรียนในกรุงเทพฯเพิ่นจำได้อยู่เด้ นึกว่าโรงเรียนจากต่างจังหวัด
เอ้า พี่หมอนโชว์มา มันมาทางนี้
นี่ช้าง โชว์ช้าง
ทางนู้นอีกเหรอ โอ้ย หลงทาง หนูว่าเด็กๆกำลังไปดูโลมา น่าจะแต่ไกลนะ เริ่มไปแล้ว
แต่เมื่อกี้นี่ก็บ่น่าเชื่อเลยว่าเพิ่น ไอ้
ไม่ใช่ นั่นมันไปทาง
นักเรียนในกรุงเทพฯนะ เพิ่นก็ยังรู้จัก
อันนั้นมันไปทาง
เพิ่นฟังหมอลำบ่เป็นเด้ ส่วนมาก โรงเรียนอยู่ในกรุงเทพฯเลย
Okay, let me do that. And then, yeah.
นี่แม่ฮัก ท่านเซอร์ เซอร์อเล็ก เซอร์อเล็ก เฟอร์กูสันบ่ เพิ่นมาเที่ยวสวนสัตว์ ก็จะมีนักเรียนมาทัศนศึกษาครับ อันนี้นกเงือก หาดูยากอะ นกเงือกครับ